สวัสดีครับ วันนี้ พบพบกันอีกครั้งครับ เปิ้ลอุดร Channel นะครับ วันนี้จะมาบอกวิธีการ ดูแอปในโทรศัพท์ของเรานะครับ ว่าเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดหรือยังนะครับ วิธีง่ายๆนะครับ ที่เราจะเช็คว่า แอปที่เราใช้ทุกวันทุกวัน ในแต่ละแอป ในแต่ละเกมหรือว่าเกมนะครับ ว่าเป็นเวอร์ชั่นที่เขาล่าเป็นล่าสุดใหม่ล่าสุดหรือยัง ง่ายๆนะครับ ขั้นตอนแรกเข้าไปที่ Play Store นะครับ แล้วเข้าไปที่ขีดสามขีดด้านบนนะครับ ปุ่มซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวเข้าที่แอปและเกมของฉันนะครับ นี่ครับ มันจะขึ้นมาแอปที่เราที่เราเป็นเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่ทั้งหมดนะครับ มันจะขึ้นให้เราทั้งหมดนะครับ ที่อยู่ในโทรศัพท์ของเรา มันจะให้เราอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่ ถ้าเราต้องการจะอัปเดตแล้วก็กดอัปเดตเลยนะครับ ถ้าเราต้องการอัปเดตเราก็กดอัปเดตเลยนะครับ ทางผมจะอัปเดต Facebook นะครับ ผมก็กดอัปเดตเลยนะครับ ก็จะทำการอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่ของเรา นี่ครับ ก็แค่นี้นะครับแล้วคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากเบิ้ลอุดร Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ